สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เป็นยังไงเนาะจ้าสำบายดีกันบ่ทางเมืองไทยเฮาคือว่าอยู่อยู่ไสหนาวกันบ่จ้าอากาศหนาวเริ่มเข้ามาแล้วเนาะจ้าดูแลรักษาสุขภาพกันเด้อจ้าด้วยความเป็นห่วงเนาะจ้าเนาะพี่พันธุ์สิพามาเฮ็ดนะจ้าเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งผมพี่พันธุ์นะจ้า เบิ่งผมพี่พันธุ์นะจ้าไปเฮ็ดอ่าล้าน ไปให้เขา เฮ็ดสีให้อยู่ร้านพี่น้องจ้าเบิ่งดูร้านของอเมริกาเบิ่งดูเฮ็ด บ่ได้เรื่องเลยพี่น้องจ้าเดี๋ยวพี่พันพี่พันขี้ข้านเฮ็ดเองว่าเป็นหยังดอกก็เลยไปร้าน ไปร้านก็เสียเงินซื่อๆพี่น้องจ้าไปเฮ็ดมื้อวานเนี่ยบ่ถูกใจเบิ่งดูสีกระดำกระดัง พี่พันก็เลยสิมา ล้างสีออกใหม่สิมาเฮ็ดเอาล้างสีใหม่เนี่ยจ้าเดี๋ยวพี่พันสิให้เบิ่ง พันสิเบิ่งเบิ่งเด้อ แดงใจง่อยอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อเป็นตาเบิ่งอยู่ไสแดง นะพี่วันก็สิมาเนี่ยเบิ่งดูจ้ะกระดำกระด้าง เห็นบ่เนี่ยแดงพี่ว่าพี่วันโกกสีดำอะจ้ะแต่ก่อนพี่วันจะเป็นผมสีดำเนาะก็จะโกกบางย่ามงอกขึ้นมาจ้ะก็จะโกกบัดนี้มันโกกมาเป็นปีแล้วมันก็เลยสะสมสะสมมันก็เลยบ่ออกดีพอไปให้เขาเฮ็ดสีให้นะคะ ให้เขาเฮ็ดสีให้แล้วมัน มันกินเป็นกระดำกระด้างอะจ้ะพี่น้องจ้ะพี่วันก็เลยสิมา fix นะจ๊ะสิมา fix สีที่เป็นสีแดงจังซี่นะจ๊ะสีมันจะมาล้างล้างสีผมใหม่อีกก่อนจ้ะเดี๋ยวอุปกรณ์ที่วันจะเอ่อมีอันใดเนี่ยเดี๋ยววันจะให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะอุปกรณ์ที่พี่วันจะใส่ก็จะมีค่ะพี่วันจะใส่วิตามินซีพี่น้องจ๊ะ วิตามินซีพี่วันจะใส่อันนี้คือพี่วันบดมาแล้ว บดบดแล้วจ้ะ ผมพี่วันกับบ่หลายปานใดค่ะบ่พอก็ค่อยบดใหม่เนี่ยพี่วันบดมาแล้วจ้ะ มันจะเป็นเม็ด จ้ะมันจะเป็นเม็ดแค่นี้พี่วันก็จะใส่อยู่ประมาณยี่สิบเม็ดนะจ๊ะไปบดบดเราได้ซ้ำนั่นละ แล้วพี่วันก็จะผสมกับ นะจ๊ะ ยาสระผมของ Head and Shoulder นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะจะใส่ผสมกันไปนะจ๊ะเดี๋ยวเบิ่งสูตรนี้ก่อนเดี๋ยวรอเบิ่งว่า สูตรนี้สิออกมาเป็นยังไงสิล้างสีผมใหม่มันนั่นสว่างขึ้นให้มันเสมอได้ปานใดเดี๋ยวรอเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๊ะเดี๋ยวพี่วันก็จะเริ่มเฮ็ดก่อนจ้ะก่อนอื่นเฮากับ พี่น้องจ้ะ ก็จะ มัดจอกไว้ ออกมาแต่ละหน่อยเดี๋ยวไปหากิบกัน แบ่งผมขึ้นเอาผมแบ่งไว้ครึ่งนึง แบ่งผมไว้ เฮ็ดทั้งหลังเฮ็ดคอยเฮ็ดขึ้นมาก็จะ ผมพี่วันกับบ่หลายปานใดดอกนะอันนี้ก็ มัดไว้จ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ เราก็เฮ็ดทั้งหลังนี่มาก่อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวมาผสมกันจ้ะ พี่วันอันนี้พี่วันบดไว้แล้วจ้ะ Vitamin C พี่วันก็จะ เทลงในถ้วยนี้เลยจ้ะพี่วันเฮ็ดอยู่ในห้องน้ำพี่น้อง จ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ย Vitamin C พี่วันบดแล้วเนาะพี่วันก็จะเทแชมพู แชมพูนี่ลงไปเลยจ้ะกะกะประมาณเอาให้มันแบบให้มันอัน ข้นแบบ อ่าบ่ให้มันแบบข้นหลายเหลวหลายอะจ้ะ กับกะกะประมาณเอา คนให้มันแบบเข้ากันดีๆจ้ะพี่น้องจ๋ากับแชมพูนะจ๊ะเนาะก็คนให้มันเข้าๆกัน วิตามินซี นะจ๊ะ กับแชมพู พี่วันจะใส่สูตรนี้ลองเป็นเป็นสูตรธรรมชาติจ้ะอันนี้จะบ่ กัดผมเฮาหรือกัดหนังหัวเฮาอ่ะจ้ะอันนี้นะ มันจะเป็นธรรมชาติซื่อเฮา บ่เป็นสารเคมีที่ว่าแบบรุนแรงอ่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ Vitamin C กับแชมพูที่เฮาใส่อยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวจะคนให้มันเข้ากันพี่ว่าน่ะใส่เสื้อเก่าแน่เพราะว่ามันเลิกอะสร้างหัวมันก็ทิ่มไปเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่ว่าคนใดที่แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ คนใดที่แล้วเนาะ คนใดที่ก็ก็มาเริ่มเฮ็ดแต่ว่าพี่วันสิไปเอาน้ำ ใส่ผมให้มันหมาดๆกันจักหน่อยกันจ้ะ พี่น้องจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาน้ำใส่ผมให้มันหมาดๆจักหน่อยก่อน นะจ๊ะ น้ำใส่ผมมันหมาดๆจักหน่อย เมื่อวานนี่แล้วเมื่อวานนี่ไปเฮ็ดอยู่ร้านพี่น้องเอ้ยอันเขาเอา ไอ้น้ำยา อันนั้นน่ะ ผงฟอก กับไฮโดรเจนนะจ๊ะผสมกันมันเขาสงสัยเขาใส่สี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้กัด หนังหัวแสบว่าซั่นพี่น้องจ๊ะแต่มื้อนี้พี่วันสิบ่เฮ็ดมันชิดอันนั้นปานใดดอก พี่วันก็จะ พี่วันจะเอามือใส่ได้เด้พี่น้องจ๊ะ จะมาใส่แว่นตาละไหนพี่น้องจ้ะก็เอาใส่เลยจ้ะ จะบ่ให้ให้ติดโคนปานใด โคนมันอันดอนละโคนมันแบบ นั่นหลายละ <laughs> เอาใส่มันชุ่มๆเลยพี่น้องจ้ะ อืม มันก็สิบ่แสบเลยจ้ะพี่น้องจ้ามันเป็น Vitamin C เนาะ เนี่ยก็เฮ็ดไปแค่ละ เฮ็ดเองนะจ้ะ เนี่ยเฮาจับมันก็บ่อันนั้นมือเฮานะจ้ะพี่น้องจ้ะ เฮ็ดอยู่ในห้องน้ำ มันเริ่มสิเป็นสีดำนะพี่ พี่ว่าสิ ใส่หลายๆเลย ล้างสีผมแบบธรรมชาติพี่น้องจ้ะ บ่ต้องได้ไปเอา อัน จ้ะก็เฮ็ดมาเทื่อละช่อเทื่อละช่อไปจ้ะพี่น้อง เอาใส่มันทั่วๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เย็นคอจ้ะพี่น้องเอ้ย เย็นเย็น นี่ พี่วันโกกสีดำมาเป็นปีอะจ้ะพี่น้องจ้ะ โกกมันก็สะสมสะสม ไปเรื่อยๆหลายเป็นปีนะมันก็เลยแบบยามเฮาสิเปลี่ยนสีผมจากสีดำ นะคะหรือสีน้ำตาลจากสีน้ำตาลเข้มน่ะ มาเป็นอันนี้ มาเป็นออกสว่างแน่บอนมัน บอนกลางอีหยังประมาณนี้มันจะเฮ็ดยากจ้ะพี่น้องจ้ะ สีมันจะกินยากเลย มันต้องได้ล้างพึ่งดีทอกมันกัน แต่พี่วันบ่อยากฟอกผมนะจ๊ะบ่อยากฟอก เพราะว่าฟอกมันฟอกแล้วหมู่บ้านเขาฟอกให้เนาะ โอ้แสบหัวจังวะหมู่บ้านเนี่ย อืมก็เลย วิตามินซีนะมันก็คือแบบ สมสมคือบักนาวเฮาหยังเสียพี่น้องจ้ะ แต่ว่าพี่พรก็สิบ่ให้มันเน้นหนังหัวบ่ให้มันโดนหนังหัว ย้านมันแสบเพราะว่ามันก็สิสมคือบักนาว มันจะเป็นสมๆล่ะ จ้ะ ใส่แล้วเนี่ย ก็โกกเมื่อวานน่ะ จ้ะ เออ ได้ละ ก็เอามา ไปเฮ็ดอยู่ร้านก็เสียเงินซื่อๆพี่น้องจ้าเฮาต้องหาวิธีเฮ็ดเอาเฮาก็เป็นช่างอยู่แล้วจังซี้นะ หาวิธี เมื่อวานเนี่ยมันขี้คร้านไปเสียเงินที่มาซื้อเมื่อวานเนี่ยมันขี้คร้านเฮ็ดผมเจ้าของแหมคืออยากเฮ็ดแล้วโอ้ไป มันก็น่าซั่นเด้ เสียเงินที่มาซื้อ เฮาก็เฮ็ดบ่ได้ ลงให้โดยเย็นให้เฮาจนแสบหนังหัวหมด ฮ่าฮ่า <laughs> พี่นางจ๊ะจะตื่นเต้นนะพี่วันวันนี้ว่าพี่วันว่าปกติพี่วันสิบ่ใส่ธรรมชาติเด้พี่วันก็จะใส่แบบ อยู่ร้านเฮ็ดเลยนะ ให้โดยเย็นผงฟอกจังซี่นะจ๊ะ แต่รู้สึกว่า ผมผงฟอกมันเฮ็ดให้ผมพี่วันแห้งหลาย ขนาดเขาฟอกให้เพิ่นเทื่อเดียวเมื่อวานนี้โอ้ บ่เป็นตาเอา ลอง ที่ว่าสิเน้นปลายมันเนี่ยเน้นปลายมัน เน้นปลายมันสว่างจักหน่อยนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ มันก็เลยจะเน้นเน้นปลายมัน ใส่มันฉ่ำๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ แชมพูบ่แพงดอก ขวดละบ่อันนั้นเฮามาเฮ็ดเฮาไปเฮ็ดอยู่ร้านมันแพงกว่าจ้ะ วิตามินซีก็บ่แพงหรอกใส่หลายๆเลย ทั้งหน้าทั้งนี้ นี่จ้าพี่น้องจ้า พี่วันก็ได้แล้ว กับพี่วันจะทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบห้านาทีถึงห้าสิบนาทีจ้ะพี่น้องจ้าแล้วเราก็มาเบิ่งนะจ้ะ พี่วันก็จะทิ้งไว้ สี่สิบห้านาทีเดี๋ยวมาเบิ่งตอนพี่วันได้ล้างออกนะจ๊ะนะพี่วันก็จะเอาเฮ็ดไว้จังซี่นะจ๊ะ เฮ็ดไว้จังซี่นะ จ้าพี่น้องจ้า แกะแล้วเร็วมาเบิ่ง จ้าพี่น้องจ้า เพลงใด มันก็สว่างออกจักหน่อยอยู่เนาะจ้ะ ก็เดี๋ยว สว่างโอเคก็ยัง เดี๋ยวมื้อหน้าเฮ็ดใหม่เติมอีก โคนนี่แบบ ก็ยังนี่อยู่จ้ะ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮ็ดใหม่อีก จ้ะเดี๋ยวพี่วันจะเป่า ให้มันแห้งแล้วมาเบิ่งว่า มันสว่างหลายปานใดเนาะจ้ะเนาะ
Now you got living room, dining room,
พี่น้องจ้ะ
kitchen, right?
พี่วันไปสระมาแล้ว
That kitchen up so big that I can actually tuck a dining table in the kitchen,
จ้ะ มันก็ สว่างออกแน่นึงอยู่
that humongous dining room, the living space.
แต่ ว่า บ่ทันได้ได้เทื่อ
Now here, I can.
นี่จ้ะพี่น้องจ้ะกันแล้วแล้วแต่ว่า สีมันยังกระด้างกระด่างคือเก่าอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่ามันก็สว่างออก มื้ออื่นพี่วันสิเฮ็ดอีกเทื่อนึงนะคะจะจะอ่าพอกเอาวิตามินซีพอกอีก เทื่อนึงนะคะอีกเทื่อนึงเราค่อยจังสิลงค่อยสิลงโทนเนอร์จ้ะพี่น้องจ้ะให้ปรับสีมันสว่างกว่านี้ก่อน เดี๋ยวพี่วันค่อยสิลงโทนเนอร์ มื้อนี้ก็เอาพัก หัวซ้ำนี่ซะก่อนจ้ะแต่ว่าผมก็นุ่มเด้จ้ะผมบ่แข็งกระด้างคือจังตอนเมื่อวานที่วันไปเฮ็ดอันเขาฟอกให้พี่วันได้จ้ะ อันนี้ผมมันนิ่มจ้ะ ใส่วิตามินซี ล้างสีผมจ้ะเบิ่งเด้อจ้ะมันก็สว่างออกอยู่เด้แต่ว่าก็ ยังบ่ทันได้ พี่วันอยากให้มันสว่างกว่านี้พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮ็ดใหม่เดี๋ยวมารอเบิ่งนะจ้ะเนาะ